เธอวันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกเรื่องอีเวนต์ของธนาคารชินฮันเดือนนี้นะ ฮะ โอนเงินแบบ หนึ่งร้อย บาทได้มีสิทธิ์ได้ลุ้น นิว ไอแพด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์หรอ <gasps> จริงจ้ะ อ๋อ อยากได้จังเลย นิว ไอแพด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นใหม่ล่าสุด แจก ห้า รางวัล แพงนะเนี่ย ตั้ง ห้าแสน กว่าวอน ทำยังไงถึงจะได้นะ อยากได้ลุ้นรางวัลทำตามนี้เลยจ้า ลูกค้าชิน ลูกค้าชินฮันที่โอนเงินกลับบ้านผ่าน หนึ่งร้อย บาท แอป SOL Global ATM หนึ่งร้อย บาท หรือ My World หนึ่งร้อย บาท ช่วงเวลา หนึ่ง ธันวาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา สองพันยี่สิบ ยอดเงินโอนมากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น วอนขึ้นไป สามารถ รอลุ้นประกาศผลรางวัลได้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ณ เพจธนาคารชินฮัน ประเทศที่เข้าร่วมลุ้นรางวัลได้แก่ อเมริกา อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย สหภาพโซเวียต ญี่ปุ่น และไทย เราจะโอนยังไงเนี่ย โอนเงินกลับบ้านแบบ หนึ่งร้อย บาททำไงบ้างล่ะเนี่ย โอ้ยมีหลากหลายวิธีเลยนะจ๊ะ ช่องทางการโอนเงินกลับบ้านผ่าน หนึ่งร้อย บาท เราสามารถโอนผ่าน Mobile Banking SOL Global หรือว่า Shinhan Global S Bank ก็ได้นะ เราไม่ต้องทำการผูกบัญชีนะคะ ต่อมานะคะ โอนผ่านตู้ ATM หนึ่งร้อย แบบ แบบลงทะเบียนของผู้รับนะคะ สามารถลงทะเบียนได้มากสุด สาม ผู้รับนะคะ ซึ่งไม่รวมกับการโอนส่วนลดของเรทนะคะ และสุดท้ายก็คือสามารถโอนผ่านสมุดบัญชี My World แบบโอน หนึ่งร้อย บาทนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ สาม บัญชีผู้รับเหมือนกันนะคะ รวมถึงเล่มที่ เป็นสมุดบัญชี My World โอนอัตโนมัติแบบธรรมดาด้วยนะ เอาแล้วมันต่าง จากการโอนเงินปกติยังไงล่ะ ปกติเวลาโอนกว่าจะถึงบ้านตั้ง สองถึงสาม วันแน่ รายละเอียดการโอน หนึ่งร้อย บาทน่ะเหรอ ค่าธรรมเนียมน่ะแค่ หนึ่งร้อย บาทเอง ถูกมาก วงเงินในการโอน หนึ่งร้อย ถึง ห้าแสน บาทต่อครั้งเลยนะ โอนมากโอนน้อยค่าบริการก็เท่ากัน หนึ่งร้อย บาท ไม่เสียค่าบริการปลายทาง ถ้าเราโอนเงินไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อครั้ง จะได้รับเงินภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าโอนเงินเกิน ห้าหมื่น วอน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อครั้ง โอนก่อนเที่ยงครึ่งก็จะได้รับภายในวันที่โอนเลยนะ แต่ถ้าเราโอนเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อครั้ง โอนหลังเที่ยงครึ่งจะได้รับเงินในวันถัดไป โอนให้ใครก็ได้ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มนะ ลองดูถ้าเราต้องการโอนผ่านแบงกิ้งสะดวกสบายมากเลย อ้าว แล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์โอนได้ไหม หรือวันหยุดธนาคารไทยเกาหลีล่ะ โอนได้หรือเปล่าครับ โอนได้แค่วันเท่าวันธรรมดาเท่านั้น วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดธนาคารไทยเกาหลีไม่สามารถโอนได้จ้า อ้าว แล้วหากผู้รับข้อมูลผู้รับไม่ถูกต้องจะได้รับเงินคืนไหมครับ หากไม่ได้รับเงินคืนภายใน สองถึงสาม วันขึ้นไป ติดต่อคุณพลอยเพจธนาคารชินฮันไทยได้เลย เพื่อทำการเช็คธนาคารปลายทาง และสามารถตีเงินคืนเข้าบัญชีทั้งหมดพร้อมค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท คืนกลับเข้าบัญชีของคุณนะครับ ว้าว อย่างนี้ต้องลองโอนซะแล้ว สะดวกโอนไว ปลอดภัย โอนกับธนาคาร แถมยังได้ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดในเกาหลีด้วย แถมยังได้ลุ้นของรางวัลด้วยนะ มาโอนเงินกลับบ้านผ่านธนาคารชินฮันแบบ หนึ่งร้อย บาท พร้อมลุ้นรางวัลด้วยกันนะคะ ถ้าหากมีปัญหาสงสัยตรงไหนนะคะ ติดต่อพี่พลอยได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง แปด หก หก หรือเพจธนาคารชินฮันไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ